สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้ความรู้เรื่องการสะท้อนนะคะ ซึ่งการสะท้อนก็เป็นการแปลงรูปแบบหนึ่งนะคะ โดยนำใบงานที่ 2 ของ dltv มาสอนแล้วก็เฉลย มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับการสะท้อนนะคะ ก็เป็นการแปลงทางเรขาคณิตที่มีการพลิกรูปนะคะผ่านเส้นเส้นหนึ่งที่เรียกว่าเส้นสะท้อนนะคะ อย่างเช่นในรูปนี้มีรูปต้นแบบก็คือสามเหลี่ยมสีฟ้านะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม A B C นะคะ รูปนี้จะพลิกผ่านเส้นสะท้อนนะคะ กลายไปเป็นภาพที่ได้จากการสะท้อนก็คือรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองนะคะ ถ้าดูจุดสมในนะคะ ตัวนี้จุด A พับผ่านเส้นสะท้อนหรือพลิกผ่านเส้นสะท้อนไปก็จะได้จุดสมในตัวใหม่ก็คือ A prime นะคะ จุด B นะคะ พลิกผ่านเส้นสะท้อนไปเป็นจุด B prime ซึ่งเป็นจุดที่สมในกันนะคะ จุด C พลิกผ่านเส้นสะท้อนตัวนี้มาเป็นจุด C prime นะคะ ถ้าคุณครูเขียนรูปสามเหลี่ยมรูปต้นแบบนะคะ คุณครูเขียนเป็นรูปสามเหลี่ยม A B C นะคะ ภาพที่ได้จากการสะท้อนคุณครูก็จะต้องเขียนจุดสมในของรูปสามเหลี่ยมเดิมนะคะ ทางนี้เริ่มต้น A รูปสามเหลี่ยมที่เป็นภาพที่ได้จากการสะท้อนก็จะต้องเริ่มที่ A prime นะคะ ต่อมาเป็น B ตัวนี้ก็จะเป็น B prime ต่อมาเป็น C ฝั่งนี้ก็จะเป็น C prime ก็จะได้ภาพที่ได้จากการสะท้อนเป็นรูปสามเหลี่ยม A prime B prime C prime นะคะ มีคำถามว่าคุณครูขาหนูไม่เขียนสัญลักษณ์แบบนี้ได้ไหม ได้นะคะ รูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปเราจะเริ่มอ่านจากจุดไหนก็ได้นะคะ เช่น คุณครูใช้เป็นสีน้ำเงินบ้าง คุณครูใช้เป็นรูปสามเหลี่ยมเริ่มต้นจากจุด C ก่อน C ไป A หรือไป B ก่อนก็ได้ คุณครูเขียน C A B นะคะ ถ้าคุณครูถามว่าภาพที่ได้จากการสะท้อนรูปสามเหลี่ยม C A B คืออะไรนะคะ นักเรียนก็จะต้องเชื่อมนะคะ จุดที่เขาสมในกันเขียนก่อน C สมในกับ C prime หนูก็ต้องเขียนตัวนี้เป็น C prime A คู่กับ A prime หนูก็ต้องมาเป็น A prime B ไปเป็น B prime นะคะ หนูจะเขียนแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปก็จะเขียนได้ต่างกันอยู่ 6 แบบด้วยกันนะคะ ดังนั้นเขียนสัญลักษณ์ที่ไม่เหมือนกับเพื่อน หนูก็เขียนถูกต้องได้นะคะ ต้องดูว่าโจทย์เขาเขียนสัญลักษณ์ใดเป็นรูปต้นแบบนะคะเราก็จะต้องเขียนจุดที่สมในการเรียงลำดับตามรูปต้นแบบนั้นนะคะ ต่อมา การสะท้อนนะคะก็จะมีสมบัติ ที่สำคัญอยู่3สมบัติด้วยกันนะคะ คือ 1. รูปต้นแบบและภาพที่ได้จากการสะท้อนสามารถทับกันสนิท โดยต้องพลิกรูป ต้นแบบหรือพลิกภาพที่ได้จากการสะท้อนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะหรือกล่าวว่ารูปต้นแบบ และภาพที่ได้จากการสะท้อนเท่ากันทุกประการนะคะ หมายความว่ายังไง นะคะ จากตัวอย่างรูปเมื่อสักครู่ถ้าคุณครูพลิกรูปสามเหลี่ยม ABC ผ่านเส้นสะท้อนคือเส้นสีดำนะคะมาอีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม A' B' C' พลิกมาปุ๊บก็จะทับตัวนี้สนิทพอดีแต่ต้องมีการพลิกรูปก่อนนะคะถึงจะทับกันสนิทพอดีจะไม่เหมือนการเลื่อนขนานถ้าการเลื่อนขนานคือเลื่อนไปตรงๆแล้วทับกันเลยแต่ถ้าเป็นการสะท้อนจะต้องมีการพลิกรูปจึงจะทับกันพอดีนะคะ ต่อไป สมบัติข้อที่2นะคะ จุดที่สมในกันแต่ละคู่ จะอยู่ห่างจากเส้นสะท้อนเท่ากัน หรือเส้นสะท้อนจะแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมจุดที่สมในกันบนรูปต้นแบบและภาพที่ได้จากการสะท้อนหมายความว่าอะไรนะคะ อย่างเช่นในรูปนี้จุด A นะคะสมในกับ A prime ใช่ไหมคะ A มาถึงเส้นสะท้อนสมมติคุณครู ให้ระยะห่างเป็น5เซนติเมตรนะคะ จากเส้นสะท้อนไปถึง A prime ฝั่งนี้ก็จะยาว5เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ เส้นสีแดงตรงนี้นะคะ จาก A มาถึงเส้นสะท้อนและ A prime มาถึงเส้นสะท้อนจะยาวเท่ากันนะคะถ้าเป็น5ฝั่งนี้ก็5ถ้าตัวนี้เป็น10ฝั่งนี้ก็10เหมือนกันนะคะทุกๆจุด B มาถึงเส้นสะท้อนนะคะสมมติคุณครูยาว10หน่วยนะคะ B prime มาถึง ตัวเส้นสะท้อนก็จะต้องยาว10เช่นเดียวกันนะคะ C มาหาเส้นสะท้อนยาวเท่าไหร่ C prime มาหาเส้นสะท้อนก็จะยาวเท่านั้นนะคะอันนี้คือความหมายของคำว่า จุดสมในกันแต่ละคู่จะอยู่ห่างจากเส้นสะท้อนเท่ากันนะคะต่อไปประเด็นที่2ถ้าคุณครูลากจาก A ไป A prime เลยแล้วคุณครู ใช้เส้นสะท้อนมาตัดนะคะ เส้นสะท้อนตัวนี้จะตั้งฉากนะคะ กับเส้นที่ลากจุดสมในมาหาเส้นสะท้อนนั้นนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรง ของ จุดสมใน2จุดนั้นนะคะ อย่างเช่นคุณครูลากเส้น A ไป A พรามยาว 10 ใช่ไหมคะ ซึ่ง 10 นี้จะถูกเส้นสะท้อนแบ่งครึ่ง แล้วก็ ออกเป็น2ส่วนเป็น 5 กับ 5 และเส้นสะท้อนนั้นก็จะตั้งฉาก เส้นสีแดงฝั่งซ้ายและฝั่งขวาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นสมบัติข้อที่2 ต่อไปสมบัติข้อที่3 บอกว่า ส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุดสมในกันบนรูปต้นแบบและภาพที่ได้จากการสะท้อนจะขนานกัน นะคะ อย่างเช่นในรูปนี้เส้นสีแดงจาก A ไปถึง A พรามนะคะ เส้นสีน้ำเงินจาก B ไปถึง B พรามเส้นสีเขียวจาก C ไปถึง C พรามนะคะ เส้น 3 เส้นนี้จะ ขนานกันนะคะ ถ้าเขาขนานกัน ตัวนี้ จะเหมือนกันทั้งการสะท้อนและการเลื่อนขนานนะคะ คำว่าขนานกัน แต่สะท้อน 3 เส้นนี้ อาจจะยาวไม่เท่ากันนะคะ แต่ถ้าเป็นการเลื่อนขนาน 3 เส้นนี้จะต้องขนานและยาวเท่ากัน อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ถ้าโจทย์ให้ข้อมูลมา เราจะได้รู้ว่า เขาเกิด การแปลงเป็นการสะท้อนหรือเป็นการเลื่อนขนานนะคะ ลองมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมจากการทำใบงานที่ 2 กันดูนะคะ ใบงานที่ 2 ข้อที่ 1 บอกว่า ภาพต่อไปนี้เกิดจากการสะท้อนรูปต้นแบบ โดยมีเส้นตรง L เป็นเส้นสะท้อน นะคะ จากรูปนี้นะคะ จะเห็นว่าเส้นสีดำตัวนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ข้อ 1.1 เขาบอกว่า เส้นตรง L เป็นเส้นสะท้อนก็คือเส้นนี้นะคะ รูปต้นแบบคือสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม PQR นะคะ ภาพที่ได้จากการสะท้อนคือรูปสามเหลี่ยมอะไรนะคะ เหมือนที่คุณครูบอกนักเรียน สัญลักษณ์ในทางคณิตศาสตร์ก็สำคัญนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนสัญลักษณ์ให้ถูกต้อง รูปสามเหลี่ยมต้นแบบเขาใช้ PQR ต่อไปถ้าเราเขียน ภาพที่ได้จากการสะท้อนก็จะต้องขึ้นต้นจาก จุดที่สมในกับจุด P นะคะ ก็คือจุดอะไรคะ P prime นะคะ ต่อไป จาก Q จุดนี้นะคะ ไปหาจุดที่สมในกับเขาก็คือ Q prime ต่อมา และจุด R นะคะ จุดตรงนี้ ก็จะสมในกับจุด R prime ซึ่งเป็นจุดเดียวกันนะคะ เพราะจุดนี้อยู่บนเส้นสะท้อนพอดีนะคะ ก็จะได้ภาพที่ได้จากการสะท้อนก็คือรูปสามเหลี่ยม PQR รูปสามเหลี่ยม P prime Q prime R prime นั่นเองนะคะ ต่อไป 1.3 บอกว่า หากนำรูปต้นแบบกับภาพที่ได้จากการสะท้อนมาทับกัน จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็น สมบัติข้อที่ 1 คือต้องอะไรคะ ทับกันสนิทแน่นอนแต่ต้องพลิกรูปนะคะ ก็ต้องตอบ ข้อที่ 2 นะคะ ต่อไป 1.4 บอกว่า จุด P ไม่อยู่บนเส้นตรง L แล้วเส้นตรง L จะแบ่งครึ่งและตั้งฉาก ส่วนของเส้นตรง P P prime นะคะ จุด Q ไม่อยู่บนเส้นตรง L แล้วเส้นตรง L จะแบ่งครึ่งและตั้งฉากส่วนของเส้นตรง Q ไป Q prime อันนี้ก็จะเป็นสมบัติข้อที่ 2 นะคะ จุด R อยู่บนเส้นตรง L พอดีนะคะ แล้วจุด R และจุด R prime ก็เป็นจุดเดียวกัน เพราะเขาอยู่บนเส้นตรง L นะคะ เมื่อพับผ่านเส้นสะท้อนก็จะเป็นจุดเดียวกันนะคะ 1.5 มีส่วนของเส้นตรง PQ กับส่วนของเส้นตรง P prime Q prime เป็นด้านที่สมในกัน ยาวเท่ากันแต่ไม่ขนานกัน นะคะ ต่อไป มี ส่วนของเส้นตรง P R กับอะไรคะ P R ก็ต้องเขียนจุดสมในของเขาก็คือ P prime และ R prime เป็นด้านที่สมในกันนะคะ ยาวเท่ากัน เลียนแบบข้างบนเลยค่ะ แต่ ไม่ ขนานกัน นะคะ ต่อไป 1.5 ประเด็นที่ 3 และมีส่วนของเส้นตรงที่เหลืออีกส่วนของเส้นตรงหนึ่งในรูปก็คืออะไรคะ ส่วนของเส้นตรง Q R หรือใครจะเขียน RQ ก็ได้นะคะ กับถ้าเราเริ่ม Q ก่อนเราก็เป็นส่วนของเส้นตรง Q prime R prime นะคะ เป็น ด้านที่สมในกันเลียนแบบบรรทัดบนเลยค่ะ ด้านที่สมใน กัน ยาวเท่ากัน แต่ ไม่ขนานกัน 1.6 ส่วนของเส้นตรง P P prime ก็คือลากยาวเลยนะคะขนานกับส่วนของเส้นตรง Q Q prime แต่ยาวไม่เท่ากันนะคะคือเส้นไหนตัวนี้นะคะ P ไป P prime สีน้ำเงินตัวแรกนะคะกับ Q ไป Q prime สองเส้นนี้ขนานกันแต่ยาวไม่เท่ากันนะคะตามสมบัติข้อที่ 3 ของสมบัติการสะท้อนนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะ ภาพต่อไปนี้เกิดจากการสะท้อนรูปต้นแบบโดยมีเส้นสะท้อนคือเส้น xy นะคะตัวนี้เป็นเส้นตรงนะคะสังเกตทำไมถึงเป็นเส้นตรงเขาจะมีลูกศรสองฝั่งแสดงว่ายาวออกไปเรื่อยๆนะคะเป็นเส้นตรง x y เป็นเส้นสะท้อน นะคะ รูปต้นแบบเป็นรูปสีดำนะคะนักเรียนจะเรียกชื่อ แบบไหนก็ได้จะเรียกได้ต่างกันอยู่8แบบนะคะแต่ต้องหมุนไปทางเดียวกันเช่น K L M N หรือ K N M L แบบนี้นะคะ ต่อไป 2.1 ถามว่า เส้นตรงอะไรเป็นเส้นสะท้อนโจทย์บอกแล้วใช่ไหมคะคือเส้นตรง x y มีคำว่าเส้นตรงแล้วไม่ต้องใส่สัญลักษณ์เส้นตรงข้างบนนะคะเติม x y ลงไปได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่มีคำว่าเส้นตรงนักเรียนจะต้องเขียนสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็มี สัญลักษณ์เส้นตรงอยู่ด้านบนนะคะ ต่อไปข้อ 2.2 รูปต้นแบบคืออะไรคะ เขียนได้หลายแบบนะคะตัวนี้ ถ้านักเรียนอ่าน K L M N นะคะนักเรียนก็จะเขียนตัวนี้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมหนูก็วาดรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ K L M N นะคะภาพที่เกิดจากการสะท้อนเขียนแบบไหน ให้หนูเรียง จุด สมในของเขานะคะเริ่มจาก K ก็ไปอะไรคะ K prime L ก็ไป L prime M ก็ไป M prime N ก็ไป N prime นะคะ เนี่ยตอนนี้ K ไปเป็น K prime เป็นจุด สมใน L ไปเป็น L prime M ไปเป็น M prime และ N ไปเป็น N prime ตัวนี้นะคะถามว่าไม่เขียนแบบครูได้ไหม ได้นะคะเขียนได้อีก8แบบเลยนะคะอย่างเช่นคุณครูเขียนเป็น สนใจตัวไหนก่อนก็ได้ถ้าครูสนใจ L ก่อน L M N K L M N K ได้ไหม ได้ แต่เวลาหนูเขียนฝั่งนี้ก็จะต้องล้อกับรูปต้นแบบของเรา เริ่ม L ก็จะเป็น L prime ต่อ M ก็จะต้องเป็น M prime ต่อ N ก็จะต้องเป็น N prime ต่อ K ก็จะต้องเป็น K prime แบบนี้นะคะ ต่อไป 2.3 เหมือนเดิมเลยนะคะ การสะท้อนต้องทับกันสนิทแต่ต้องมีการพลิกรูปนะคะ ต่อไป 2.4 K ไม่อยู่ในเส้นตรง XY แล้วเส้นตรง XY จะแบ่งครึ่งและตั้งฉากอะไรคะ ตั้งฉากกับ K ไปหา K prime นะคะ ดูรูปเพื่อความเข้าใจนะคะ ตัวนี้ XY ไม่อยู่ในส่วนของเส้นตรง K มา K prime นะคะ แต่เขาแบ่ง K กับ K prime เป็น 2 ส่วนที่เท่ากัน ส่วนนี้กับส่วนนี้เท่ากัน และก็ตั้งฉากกับ K มา K prime นะคะ อันนี้ถ้ามองภาพ ต่อไป จุดอะไรอีกคะ นอกจากจุด K เรียนไปเลยนะคะ จุด L ก็ไม่อยู่ในเส้นตรง XY เหมือนกัน แล้วเส้นตรงอะไรคะ XY ก็จะแบ่งครึ่งและตั้งฉาก L ไป L prime นะคะ เป็นส่วนของเส้นตรง L ไป L prime KL แล้วต่อไป M นะคะ ก็ไม่อยู่ในเส้นตรง XY เหมือนกัน แล้วเส้นตรง XY นี้ก็จะแบ่งครึ่ง M ไปหาจุดสมในของเขาก็คือ M prime นะคะ เป็นส่วนของเส้นตรง M M prime นะคะ KLM แล้วต่อไปก็เป็นจุด N นะคะ ไม่อยู่ในเส้นตรง XY แล้วเส้นตรง XY นี้ก็จะแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง N ไป N prime นะคะ 2.5 มีด้านนะคะ หรือเรียกว่าส่วนของเส้นตรง KL หรือด้าน KL นะคะ ดูในรูปตัวนี้นะคะ KL ก็คือด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะมีขนาดเท่ากับ K prime ไป L prime เพราะเป็นด้านคู่สมในนะคะ ดังนั้นตัวนี้ K ส่วนของเส้นตรง KL ก็จะ คู่กับ K prime L prime นะคะเป็นด้านที่สมในกันยาวเท่ากันแต่ ไม่ขนานกันนะคะพอพลิกรูปไปแล้วจะไม่ขนานกันแต่ถ้าเลื่อนขนานเขาจะขนานกันด้วยนะคะ ต่อไปนอกจากด้านนี้มีด้านไหนอีกนะคะ มีด้านอะไรอีกคะ เนี่ย KL ใช้ไปแล้วต่อไป LM คู่กับอะไรคะ L prime ไป M prime แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นด้านที่2นะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านที่3 K ไป N K ไป N นะคะ NM ไป N prime M prime เป็นด้านที่4เป็นต้นนะคะนักเรียนจะเรียงคู่ไหนก่อนก็ได้ให้แต่ครบ4คู่ของด้านของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ถ้าคุณครูเริ่มต้นจาก ส่วนของเส้นตรงหรือด้านตัวนี้คือด้าน LM นะคะก็จะ สมในกันกับ L prime M prime นะคะเป็นด้านที่สมในกันแล้วก็ ยาวเท่ากันนะคะ แต่ ไม่ขนานกัน ได้ด้านที่2แล้วต่อไปด้านที่3นะคะ ด้าน MN ขนานกับด้าน ไม่ใช่ขนานกันสมในกับด้าน M prime N prime นะคะ แล้วก็มีความยาวเท่ากัน แต่ ไม่ขนานกันนะคะ สุดท้ายด้านสุดท้ายเหลืออะไรคะ เหลือ K ไป N นะคะด้าน KN ก็จะ สมในกับ K prime N prime นะคะเป็นด้านที่ สมในกัน แล้วก็ยาวเท่ากัน นะคะแต่ไม่ขนานกัน 2.6 นะคะ ด้านคู่สมใน นะคะ ตัวนี้จากเส้นตรงในรูปนะคะ K ไป K prime N ไป N prime L ไป L prime M ไป M prime นะคะ3เส้นนี้จะขนานกันแต่ยาวไม่เท่ากันนะคะตัวนี้จะ ขนานกัน แต่จะยาวไม่เท่ากันนะคะก็เป็นสมบัติข้อที่3นะคะ ข้อต่อไป ข้อที่ 3 ภาพต่อไปนี้เกิดจากการสะท้อนรูปต้นแบบโดยมีเส้นตรง xy เป็นเส้นสะท้อน นะคะ เส้นตรง xy ก็คือเส้นสีน้ำเงินนะคะ รูปต้นแบบของเราคือรูปสีดำนะคะ แล้วก็ ภาพที่เกิดจากการสะท้อนของเราจะเป็นรูปสีแดงนะคะ 3.1 ถามเราว่าเส้นตรงใดเป็นเส้นสะท้อนคะ xy เก่งมากค่ะ รูปต้นแบบคือ รูปอะไรคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เขียนรูปสามเหลี่ยมไว้ก่อน อ่านได้ 6 แบบด้วยกันนะคะนักเรียนจะ K L M L M K K M L M K L แบบไหนก็ได้ แต่ พอเกิด ภาพ จากการสะท้อนหนูก็จะต้องล้อกันกับรูปต้นแบบที่หนูเขียนนะคะ ตัวนี้คุณครูใช้รูปสามเหลี่ยม K L M ก็จะ ได้ภาพที่เกิดจากการสะท้อนคืออะไรคะ K prime ต่อมา L ก็จะไปที่ L prime M ก็จะไป M prime แบบนี้นะคะ เริ่มตัวไหนก่อน ตัวนี้ก็ เป็นจุดสมในของจุดนั้นนะคะ ต่อไป 3.3 หากนำรูปต้นแบบ กับภาพที่ได้จากการสะท้อนมาทับกัน เหมือนเดิมเลย ทับกันสนิทพอดี แต่จะต้องพลิกรูปนะคะ 3.4 เส้นไหนไม่อยู่บนเส้นตรง xy คะ อันนี้ล้อจากข้อ 1 กับข้อ 2 มาได้เลยนะคะ 3.4 บอกว่าจุดแรกเราเริ่มต้นจากจุด K เราก็เขียนจุด K ก่อน ไม่อยู่บนเส้นตรง xy แล้วเส้นตรง xy จะแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับอะไรคะ K ไปหาจุดสมในของเขาก็คือ K prime ซึ่งเป็นส่วนของเส้นตรง นะคะ ก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง K K prime นะคะ จุดที่ 2 K แล้วไป L นะคะ L ก็ไม่อยู่ในเส้นตรง xy เหมือนกัน แล้วเส้นตรง xy นี้ก็จะแบ่งครึ่ง L ไปหาจุดสมในของเขาก็คือ L prime นะคะ ส่วนของเส้นตรง L L prime นั่นเองนะคะ ต่อไป KL ต่อไป M นะคะ ก็จะ ไม่อยู่ในเส้นตรง xy และเส้นตรง xy นี้จะแบ่งครึ่ง m ไปหาจุดสมในของเขาก็คือ m prime นะคะ เป็นส่วนของเส้นตรง ถ้าดูในรูปอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะ ก็คือตัวนี้ k ไป k prime ถูกแบ่งครึ่งด้วยส่วนของเส้นตรง xy และ ตัวนี้นะคะก็จะตั้งฉากกันนะคะตัวนี้เส้นนี้นะคะเส้นนี้และก็เส้นนี้3เส้นที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะ ต่อไปข้อที่ 3.5 นะคะมี เส้นไหนบ้างที่เป็นด้านคู่สมในนะคะดูรูป ด้านแรกที่เป็นคู่สมในกันคือ KL ด้านที่1นะคะไปก็จะต้องเป็นอะไรคะ K prime L prime เป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านแรกด้านที่2คือ LM ฝั่งนี้ นะคะ กับรูปสีแดง LM ก็จะต้องไป L prime M prime คือเส้นนี้ นะคะเส้นยาวนี้เลย ต่อไปด้านที่3ที่สมในกันคือ KM นะคะกับอะไรคะกับ K prime M prime เป็น ด้านคู่สมในนะคะจะยาวเท่ากัน นะคะตัวนี้ ดังนั้นคู่แรกเราคืออะไรคะ คู่แรกก็จะเป็น เอาคู่ไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะถูกทั้งหมดทั้งครูเอา ด้าน KL ก็จะต้องคู่กับอะไรคะ K prime L prime เก่งมาก ด้านที่2คือด้านไหนดีคะ LM ก็จะต่อด้วยอะไรคะ L prime M prime นะคะด้านที่3คืออะไรคะ K ไป M หรือ M ไป K ก็ได้นะคะถ้าเริ่ม KM ก็จะต้องเป็นด้าน K prime M prime แบบนี้นะคะเป็นด้านคู่สมในแล้วเขาก็จะต้องอะไรคะ ยาวเท่ากันนะคะแต่ ไม่ขนานกัน ต่อไป ตัวที่3เป็นด้านที่สมในกัน ยาวเท่ากัน แต่ ไม่ขนานกัน 3.6 นะคะ จะพูดถึง ตัว เส้นเชื่อมระหว่างจุดสมในนะคะ ตัวนี้นะคะ K ไป K prime L ไป L prime M ไป ตัว M ไป M prime นะคะ3เส้นนี้จะขนานกันแต่ยาวไม่เท่ากันนะคะก็จะเป็นอะไรบ้างคะ ส่วนของเส้นตรง K ไป K prime ส่วนของเส้นตรง L ไป L prime ส่วนของเส้นตรง M ไป M prime นะคะจะอะไรคะขนานกัน แต่ ยาวไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็เป็นการสะท้อนนะคะ คอนเซปต์การสะท้อนก็คือต้องพลิกผ่านเส้นสะท้อน หรือพูดง่ายๆก็คือพับผ่านเส้นสะท้อนนั่นเองนะคะ รูป ต้นแบบกับภาพที่ได้จากการสะท้อนจะ ทับกันสนิทพอดี แต่จะต้องพลิกรูปนะคะ ประเด็นที่ 3 จุดสมในกันนะคะ 2 จุดเมื่อลากเส้นแล้ว จะมีเส้นสะท้อนแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ตั้งฉากกัน ประเด็นที่ 3 ก็คือ เส้น ที่ลากระหว่าง จุดสมในนะคะ จะขนานกันและยาวเท่ากัน นะคะ เพิ่มประเด็นที่ 4 ก็คือ ด้านคู่สมใน ถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็จะมีด้านคู่สมใน 3 ด้าน สี่เหลี่ยมก็จะมีด้านคู่สมใน 4 ด้าน ห้าเหลี่ยมก็จะเป็นมีด้านคู่สมในอยู่ 5 ด้านนะคะ ที่เป็นด้านที่เกิด จากการสะท้อนไปอีกฝั่งหนึ่งของเส้นสะท้อนนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอฝากความรู้เรื่องเส้นสะท้อนไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูที่ช่อง YouTube ครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ